สวัสดีครับ ผมเฮียกุ่ยนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวรถมือสอง สวยๆเลย คันนี้เน้นๆเลยนะฮะ สวยๆเลย แล้วก็ราคา อยู่ในจุดที่ว่าเหมาะแล้วควรแล้วนะครับ เป็นรถเก๋งนะฮะ แบรนด์ยอดนิยมของคนไทยก็คือ Toyota นะครับ คันนี้คือ Toyota Altis เครื่องเดิมๆเลยนะฮะ วี วี ที ไอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์อัตโนมัติ สภาพบอดี้นะฮะ สวยเดิม มันมีอยู่นิดนึงในเรื่องของประวัติรถคันนี้ <laughs> ก็คือ นานๆจะเจออย่างนี้สักทีหนึ่ง เจออย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะ ก็คือคันนี้เนี่ยออกห้างมือหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ้าของเนี่ยเป็นคนชาวต่างชาตินะ เป็นคนอินเดีย ผมเรียกว่าในห้างนะฮะ ก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของพวกเสื้อผ้านะฮะ ส่งออกไปยังประเทศอินเดีย <coughs> ติดต่อค้าขายนะครับ ก็มีพาสปอร์ต มี work permit ทีนี้ประเด็นคืออมีอยู่ช่วงหนึ่งของรถคันนี้จดทะเบียนปี ปีเดิมก็คือจดทะเบียนปี สองพันสาม แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งกลับประเทศไป <laughs> แล้วก็ภาษีขาดนะ สามปีไงเนี่ย เกินแล้วก็ไม่ได้ใช้รถนะนะ ก็ถูกยกเลิก พูดง่ายๆคือจดใหม่นะครับ ถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ คือไม่ได้ <laughs> แทบไม่ได้ใช้ แล้ววิ่งน้อยมากสำหรับรถปี ศูนย์สาม ในตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ประวัติรถดีมาก มันยังมันถึงได้สะท้อนไปถึงเรื่องของเอ่อภายในอย่างที่เห็นในในในคลิปนะฮะ จะมีภาพให้ดูในเรื่องของภายในในเรื่องของเอ่อบอดี้ห้องเครื่องสมบูรณ์แบบกับราคาพิเศษ สภาพนี้นะฮะ ปี ศูนย์สาม รุ่นนี้จะเป็นรุ่น J Auto นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะสำหรับสภาพนี้ สวยๆ ประวัติรถแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองสมรรถนะกันว่า ไอ้รถที่มันมีการใช้งานแบบเนี้ย สภาพอย่างเงี้ย ฟิลการขับเนี่ย จะเหมือนตอนออกห้างหรือเปล่านะเฮียลองมาแล้ว คันนี้นี่ นิ่งหน่อง ช่วงล่างแน่นๆเลย อ่ะ เดี๋ยวไปลองกัน คาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะฮะ อ่า โอเค เนี่ยสตาร์ทนิ่มๆ เงียบ แอร์นี่แบบ สะอาดสะอ้าน แล้วภายในสวย นะฮะ นี่เข้าเหมือนเดิมเช็คออโต้ก็คือว่า จาก N มา D โอ้โห คันนี้เหนือกว่าหลายๆคัน คือแทบ แทบจะไม่มีการสั่นเลย เพราะว่า เพราะอะไรรู้ไหม ยางแท่นเครื่อง แท่นเกียร์ มาถึงมือเฮีย เฮียเปลี่ยนใหม่หมด เรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วคันนี้เครื่อง วี วี ที ไอ มันไม่ใช่เป็นสายพานราวลิ้น มันเป็นโซ่ราวลิ้น นะ ไมล์วิ่งอยู่แสนกว่าโล เนี่ย แสนห้าหมื่นกว่าโล กิบกิบ พลาดไม่ได้นะฮะ หาอัลติสอยู่นะฮะ อ่า ตัวนี้นี่สุดยอด กระจกไฟฟ้า power เกียร์ออโต้ นี่ เข้าเกียร์ถอยหลัง แทบไม่รู้สึกเลย นะฮะ เงียบกริบ ไม่มีกระตุก ไป ไปลองกัน แม่คันนี้นะ ใคร ใครพลาดหารถเก๋งอยู่นะ งบประมาณแสน กลางๆโผล่หน่อยนะ เนี่ยแสนหกหมื่นแปดพัน สภาพอย่ายอมเลย แล้วไม่เคยติดแก๊ส ในเล่มนี่มือหนึ่งออกห้าง เป็นชื่อในห้างเลยนะ แต่ว่าคันนี้นี่โอนเข้าชื่อเฮียแล้ว เพราะว่า เอ่อ ไม่อยาก ไม่อยากไปตามเอกสารน่ะ <laughs> คือเจ้าของเป็นชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาติอะไรก็ตาม เราโอนเข้าชื่อตัวเองจบ นะฮะ จะได้ไม่มีปัญหาตอน ตอน เอ่อ อนาคตนะครับ ตอนนี้คันนี้เนี่ยเป็นชื่อเฮียละนะครับ คันนี้มือที่สองเป็นชื่อเฮียกุย <laughs> มันเยี่ยมจริงๆ ระบบการขับขี่นะฮะ ฟังเสียงเครื่องเสียงอะไร เนี่ย มาแบบเงียบๆ อ่า ประทับใจอย่างเงี้ย รถแบบนี้นี่ รถแนวนี้นี่ชอบ ชอบมาก เนี่ยไปดูอัตราเร่งนะ นี่ แหม่ <laughs> มีเพื่อนฝูงมีญาตินะครับ ที่หารถอยู่ แล้ว อยากได้รถสภาพดีๆ ไม่ผิดหวังนะ นี่อย่างคันนี้เลย นี่ แนะนำนะฮะ แนะนำบอกต่อกันเลยนะฮะ แสนหกหมื่นแปดพันบาท Toyota Altis ปี อ่า สองพันสาม เครื่อง หนึ่งจุดหก อ่า เป็นรุ่น J นะฮะ เป็นรุ่น J นี่ โอ้โห ช่วงล่าง โอ้โห นะ แหม คุ้มค่า คุ้มราคา นี่แนะนำเลย คันนี้ไม่นานรับประกัน นะ สวยๆอย่างนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ไม่ใช่แท็กซี่กับป้ายบ้าๆบอแบบที่เขาขายกันนะ <laughs> อันนั้นอันนั้นไม่รู้ละวิ่งกันเป็นล้านกิโล มันใช้เชิงพาณิชย์คุ้มกันไปละ ไอ้นี่แสนแสนห้าหมื่นกว่าโล เป๊ะๆแล้วก็ประวัติรถดีมากนะครับ เป็นรถของชาวต่างชาตินะ ในห้างในห้างรถในห้าง <laughs> อยู่ประมาณว่าพาหุรัตน์อะในทะเบียนเดี๋ยวมี อยากรู้มาดูทะเบียนมามาตัดสินใจมาให้เอาทะเบียนให้ดูเลยว่านี่อยู่แถวไอ้เขตสัมพันธวงศ์นะครับ เพราะฉะนั้นในย่านนั้นก็รู้อยู่ว่า เอ่อ มันเป็นย่านธุรกิจนะครับ ติดกับเยาวราช งั้น จะไปไหนมาไหนก็ชาวต่างชาติส่วนใหญ่แถวนั้นเขาก็ไม่ค่อยไปไหนอะฮะซื้อรถมา ก็ไม่ค่อยได้ขับอะนานๆขับที เนี่ยสภาพไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อเราต้องมองนะฮะอย่างพวงมาลัยเนี่ย มันมันยังมีความเดิมๆอยู่เลยคอนโซลหน้านี่สวย นะ ลายไม้โดยเฉพาะเบาะ เบาะนี่มาอย่างนี้เลย นะครับสีเทานี่มาอย่างนี้เลย สวยมาก ต้อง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 ให้ให้เครดิตในในส่วนของประวัติรถนะครับคันนี้ปีศูนย์สามนะฮะแล้วก็มีมีอยู่ช่วงหนึ่งหยุด หยุด เขาเรียกไม่ได้ต่อภาษีอ่ะ คือไม่ได้ใช้อ่ะนะฮะแล้วแกก็คงจะแบบ กลับประเทศไปอ่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาดูแลเรื่องของภาษีพรบ แล้วก็พอกลับมาทำงานอีกกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาไทยก็จดใหม่ มันต้องทำเรื่องจดใหม่ละ นะครับนี่ก็ยื่นจดใหม่ เพราะฉะนั้นสภาพ เหมือนกับรถรถรถเก็บอ่ะ <laughs> เออเราได้ประวัติรถอย่างนี้นะถือว่าคุ้ม นะครับแนะนำนะฮะ ถ้า มีโอกาสซื้อเองได้ซื้อเลยตัวนี้คุ้มนี่เฮียยังชอบเองเลย เสียดายตอนตอนนี้ใช้แคมรี่อยู่ แล้วก็อยู่อยู่ในกลุ่มของโตโยต้าเหมือนกันทน เครื่องเหมือนกันฮะ สองพัน ซีซี เป็น วี วี ที ไอ ตัวนี้เป็น หนึ่งพันหก พันหกร้อย ซีซี วี วี ที ไอ เป็นแบบโซ่ราวลิ้นไม่ใช่สายพาน นะ ลายไม้สวยเบาะสวย แล้วก็มีแม็กเดิมๆเขานะ แอร์เออเย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวกลับรถแหละ แล้วก็คันนี้เป็นสีสีบอลทอง นะครับอัลติสศูนย์สาม พันหก ตัว J หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท นะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท อ่ะตอนนี้มีทางให้เราเหยียบ เนี่ย งบประมาณนี้ลองเทียบกับหลายๆรุ่นนะครับหลายๆยี่ห้อนะฮะ แล้ว กลับมาอีกทีหนึ่งพอพอพอตั้งหลักได้เรื่องเรื่องราคาแล้วกลับมาย้อนดูสภาพอีกทีหนึ่งกับคันนี้ มาชมกันก่อน ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่เฮียว่าไว้หรือเปล่า นะ ขับดีมาก เนี่ย งบประมาณแสนกว่าบาท ไม่ต้องไปซื้อรถใหม่ป้ายแดง ไม่จำเป็น ไม่จุกจิกด้วย แล้วก็ขึ้นเหนือล่องใต้ สบายสบาย สมรรถนะไม่ต้องพูดถึง โตโยต้า โคโรล่านะ อัลติส ไม่เคยติดแก๊ส เนี่ย ฟังเสียงนะฮะ เงียบ นี่คือสะพานอยู่ นะ นะ ลงสะพาน เป็นเนิน ตอนนี้เราโล่ง ถนนโล่ง แล้วเราอัตราเร่งเราเหยียบได้ นะครับ สุดยอด อันนี้บอกเลยนะ พลาดไม่ได้นะฮะ สำหรับสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท นี่ นะ มีในส่วนของของเอ่อ body นะครับ body ของมันเนี่ย ถ้าดูในคลิปจะเห็นเลยนะครับว่า ตัว body เนี่ย เดิมสวยมาก แล้วก็ตอนที่เฮียเอามาเนี่ย มันจะมีรอย สุนัข <laughs> สุนัขกัดที่ กันชน เอ่อจำไม่ได้เหมือนกันว่าหลังหลังด้านขวาหรือไงเนี่ยนะ แล้วก็ข้างหน้ามีมีริ้วรอย แล้วก็มีลักยิ้มนิดหน่อย เพราะว่ามันเกิดจากการที่ว่าเขาในย่านนั้นน่ะ ย่านพาหุรัตน์หรือสัมพันธวงศ์เนี่ย ที่จอดรถน่ะนะ มันคือจอดมันซอยมันเล็กอะนะฮะ มันก็จะมีพวกเวสป้งเวสป้าส่งของอะไรเงี้ย มันก็มีกิ๊กกุ๊กกิ๊กหน่อย แต่ว่าเราใช้เทคนิคในเรื่องของลักยิ้มเนี่ย เรามีช่างเคาะลักยิ้มนะครับ ให้กลับให้สีไม่ต้องไปทำ แล้วมันกลับคืนมาในสภาพเดิม นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวถังยังคงเป็นตัวถังเดิมๆนะครับ แต่ในส่วนของการชนนะนะฮะ ด้านด้านหลังที่มีรอยสุนัขนะฮะ มันกัด <laughs> ก็ จัดการเรียบร้อยละ เคลียร์เรียบร้อยละ เก็บสีกันชนนิดหน่อย เพื่อ ความสมบูรณ์ นะฮะ ซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยมีที่ติ มีข้อติ มีอะไรอย่างเงี้ย อ่า ไม่ ไม่ต้องละ ไม่ต้องกลัว สบายสบาย เดี๋ยว ขับรถแล้วเดี๋ยวจะเหยียบ ดูอัตราเร่งของ อ่า แรงกดที่เท้าเรา แล้วก็ การตอบสนองนะฮะ แต่สมบูรณ์ รถกลุ่มนี้ไม่ต้องพูดถึง ถ้ายิ่งยังไม่เคยติดแก๊สด้วยนะ โอ้โห แล้วยิ่งไม่ขนาดนี้นะ ทีนี้เราเรามีความกังวลไงฮะ ในส่วนของว่าเออรถมันจอดใช่ไหมฮะ ถ่ายของเหลวใหม่หมดเลย เช็คระบบไฟเช็คเรียบร้อยหมดละ นะครับ ถึงขนาดเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เรียบร้อยแล้ว นั้นสภาพไม่ต้องพูดถึงเป๊ะ เป๊ะ กลับรถแล้ว รถเมล์มาเสียตรงนี้อีก <laughs> อ๋อชนชนกัน รถสวยด้วย เอาละ ลองดู เราจะเหยียบแล้ว แม่แต่นี่ขึ้นเนินนะตอนนี้มีเนินนะดู งึดอ่า กำลังสลาลมนิดนึงรถหน้าช้า ออกขวามา แม่ขับสนุกจริงๆ เครื่องนี่ฟิตๆเลย เพราะว่า รถ วิ่งใหม่ขนาดนี้นี่โอ้โหไม่ต้องห่วง อ้าวถึงเต็นท์ละ มีดังตรงนี้นิดนึง <laughs> ตามสูตรมันเป็นท่อเหล็ก เหมือนเซเว่นไม่ต้องใช้ สายไฟเตือนเวลารถเข้าตลาด เหล็กมันดังปึ้งรู้เลยมีรถเข้าตลาด ไม่ต้องเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นติ้งตังรับติ๋มซำซาลาเปาไหมอ่าแต่เฮียใช้ แผงเหล็กนะฮะอ่ะ พูดเยอะเกิน ก็ฝากไว้นะครับ แนะนำ แชร์ในไลน์ใน อะไรก็ได้ส่วนตัวของท่านนะฮะ เพราะว่าคันนี้นี่ น่าสนใจจริงๆกับราคา รถเก๋ง สภาพสวยๆแบรนด์ยอดนิยมด้วย นะฮะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก เจ ปี สองพันสาม นะครับ อ่า หนึ่งแสนหกหมื่น แปดพัน บาทเกียร์ออโต้เดิมๆออกห้าง ประวัติรถเจ้าของในห้างนะ อา อายุมากแล้วล่ะหกสิบขึ้นละเป็นคนอินเดียนะครับทำงานเมืองไทยมาหลายปีนะ ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับสำหรับ ช่อง เฮียกุย Channel <laughs> เฮียกุย Channel ใน YouTube นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามในในส่วนของผู้ที่ติดตาม มาอยู่แล้วนะฮะก็จะทราบดีว่า ใน ช่องเนี้ยเป็นยังไงบ้างมันมีความเป็นตัวของตัวเองอะฮะไม่ไม่ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครนะครับโอเค ฝากไว้ Toyota Corolla Altis นะ หนึ่งจุดหก เจ หนึ่งแสน ออโต้อ่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเงินสดนะฮะ อ่า ฝากไว้ด้วย ครับ เฮียกุยเต็นท์เฮียกุย ประสบการณ์รถมือสองกว่า ยี่สิบ ปี การันตีคุณภาพ ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะ